สำหรับอาจารย์แต่ละงวดของอาจารย์นี่อาจารย์งวดที่ผ่านมานี่อาจารย์ให้ถือมาประมาณจักงวดแล้วครับอาจารย์โจมครับ
ถึง2-3งวดนี่
สองสามงวดงวดวันนึงนี่ได้ตัวใดครับงวดวันนึงนี่
งวดเมื่อกี้นี่ก็ได้07กับ04 07กับ04 07กับ04
07กับ04หางเดียวเท่านั้นบ่ครับ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับพิมพ์รอไว้เลย
แต่สามตัวนั่นก็037
037เอาขันตัดถือกับ
ถ้าพูดถึงว่า
0307 ก็แสดงว่าถือตัวนี้
ถ้าเราจับถูกมันก็ถูกครับผม
โอ้เอาพิมพ์รอ งวดไหน
งวดหน้านั่นแหละ
งวดสิมาวันที่16พฤศจิกายนนี่นะ
ครับ
เอาได้มาจังไดไปจังได
เลข คำนวณครับ
เลขคำนวณ
ครับ
เอาอาจารย์โจมนะครับผมในงวดวันที่
ไม่โจมหรอก
ผู้ใดคำนวณ
ผมนี่แหละครับ เลขคำนวณเลขคำนวณ
งวดวันที่16นี่ อาจารย์โจมนี่อยากจะให้ลงทุนตัวไหน
เมื่อกี้ให้ไปแล้ว037
037
ออก 07เต็มเต็มออก07เต็มเต็ม
เอา โอ้จักหางครับเนี่ยอาจารย์ครับ
ในหางเดียว
เลขหางเดียว
ครับ
โอ้ สูตรคำนวณนี่คำนวณมาได้ถึงมาประมาณจักงวดแหละครับนี่
พูดถึงว่าออกมันก็ออกสูงวดแต่ว่า ถ้าคนจับถูกมันก็ถูกคนจับไม่ถูกมันก็ไม่ถูกนะครับ
ส่วนมากนี่สิเป็นประมาณจักหางเวลาอาจารย์ผมปล่อยงวดออกมา
หางเดียวครับ
หางเดียวแคนๆงวดวันหนึ่งให้ตัวใดก่อนงวดวันหนึ่งนี่
ครับ 037
037
ครับ
อ้าว
จะมา70
แสดงว่าคันพี่น้อง FC ได้ตัวเลขไปก็สิไปตัด03 07
เมียน
37
เมียน
เอ้าก็แสดงว่าก็มีโอกาสถึงเลยเพราะว่าหางเดียว
งวดก้อนก็ให้0 06กับ04
06กับ04ก็เข้า06
เอา06
โอ้นะครับท่านผู้ชมนะครับอาจารย์โจมนะครับควานช้างนะครับเอาเราสร้างซื้อหยังนะเสือเราสร้างอยู่ใส่ละบัดนี้
ทางดีว่าครับผม
พังดีว่า พังดีว่านี่อายุจักปี
37 ปี
37ปีมีช่องทางการติดต่อช่องทางอีหยังบ่ คันพี่น้อง
ก็มี
FC อยากสิเข้าไปหาอาจารย์โจมโดยตรงนี้
ช่อง YouTube ครับผม
เข้าไปในช่อง YouTube
มีช่อง YouTube ช่อง TikTok เพจ
ซื้อหยังล่ะบัดนี้พี่น้องเพิ่นสิพิมพ์ถือเสิร์ชถือ
ช่องพังดีวาครับ
ช่องพังดีว่า แล้วก็วิธีการคำนวณตัวเลขนี่อาจารย์โจมนี่คำนวณมาโดนปานใดแล้วครับสำหรับแนวทางของงวดวันที่ต่อๆนี่
บ่ได้คำนวณดนหรอกครับคำนวณสุงวด
เลขออกนี่ได้เลย
แม่น คำนวณตาม
เอาคอม
อะไรเขาเรียกอะไรล่ะคือ การวินิจฉัย
ครับ
จาก งวดต่องวดอย่างนี้นะครับ
เอาตัวเลขของงวดต่องวดมาคาดการณ์คาดคะเน
แม่น แม่น
แล้วก็จะได้ประมาณแค่หางเดียว
แต่ ตามสังเกตดูมันกับ หวยมันตัวเก่าเท่าไหร่
เอาคือจังหวัดนี้นะครับรัฐบาลเปลี่ยนแค่6กับ9รางวัลที่1
แม่น แม่นเปลี่ยนแต่เลขหน้า
เลขหน้า
9กับ6
เฮ็ดให้นักลงทุนของแสดงว่างวดนี้แต่ว่า
ก็ คือล่มเลยล่ะครับงวดนี้นะไม่มีคนคาดฝันว่าล่มทั้งแถบ
106ครับ เพราะว่าอาจารย์แต่ละอาจารย์ที่คำนวณออกมาเพิ่นก็จับตัวเลขสูตรออกมาแต่ว่าบ่มีตัวเลขตกมาตัวนี้ปานใด
แม่น
เพราะว่าตัวเลขออกมาแค่เปลี่ยน6กับ 9ครับคล้ายๆกันกับสมัยวังนั้นเนาะ99997แต่กี้นะโอ้ยเมื่อยแห้ง
แม่น แม่น มัน ก็น่าแปลกมันไม่น่าเชื่อ
มัน
สิ่งที่ไม่เหลือเชื่อมันก็เกิดขึ้น
ท่านอาจารย์โจมคิดว่าคันให้ร้อยละเท่าใดที่มีโอกาสที่เป็นได้แบบนี้ 0.0 ได้บ่
ถามว่ามีจักเปอร์เซ็นต์นี่ มันมีความเกิดขึ้นได้หลายเลยล่ะครับ แต่มันก็ไม่บ่อย
ไม่บ่อย
ส่วนมากมันจะเป็นอยู่แค่งวดสองงวดแค่นี้แหละครับ
มันกับ
ก็เหมือนที่งวดออก58นั่นแหละ3งวด4งวดมันก็ยังออก
ประมาณนี้ ครับ คือ3883อะเนาะ
แม่นคือความคาดเดาของแต่ละบุคคลนี่มันจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่
8338 ช่วงนั้น
แต่ที่คำนวณมานี่ก็ รู้สึกว่ามันก็เข้ามาหลายงวดแล้ว2-3งวดแต่ว่า นี่ก็ไม่ค่อยอยาก ออกสื่อนะครับผม
โอ้ซุ่มเงียบซุ่มเงียบ
ก็
นะครับเอา
ถูกเรื่อยๆนะครับจะถูกไม่เยอะถูกแต่ละ20-30 บาทก็
ตามกำลังแรงเฮาเนาะ
พ่อควานก็ไม่ค่อยอยากเล่นหวยเนาะ ก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเหมือน
ครับ
เราจกฉลากกันแหละก็ธรรมดาก็
โอ้เหมือนกับเราไปสอยดาวแต่ว่าเผอิญว่า
เสี่ยงดวง เล่นๆไปแต่ละงวดละงวดอะเนาะ
เอา โต๊ะไหนครับผมอีกที่หนึ่งเนี่ย
วันนี้ได้86ครับ
ได้86
แม่น
8กับ6ตัวเดียวนี่
แม่น
เอาละ3ตัวบ่มีเนี่ยติ
3ตัวก็ ถ้าคนชอบก็ต้องหาจับใส่เอาเองเด้อตรงนี้
คัน โอ้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
86 นี่ก็ อาจจะมี5ติดนะครับ586
เอา586ครับ3ตัวหางเดียว2ตัว1หางนะครับเอาถามเทนเนสซี่นะครับผมไต่คือเทิงล่างคือบนนี่สินะเอาถามเทนเนสซี่ในเราที่เอซี่ผมอาจจะพิมพ์เข้ามาตาม
ครับ มันก็มีสิทธิ์ออกได้ทั้งสองหางครับผม ทั้งล่างทั้งบน86นี่
ครับเอาสรุป
เพราะเราก็จับจุดไม่ได้นะเนาะ
ครับ
เราจะจับจุดล่างจับจุดบนนี่เราก็ฟันธงให้ไม่ได้ครับ แต่หวยตัวนี้ก็มีแค่นี้แหละครับมี86ถ้าอยากได้3ตัวนี่ ส่วนบุคคลนะครับนี่คือชอบ
โดยส่วนตัวของอาจารย์
586ครับ
586
เนี่ย
นะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านได้ชอบนะครับผม 586
ก็อีกจัก ประมาณจักกลางๆงวดก็ อาจ จะมีอะไร
จะมีตัวเลขเพิ่มเติม
พลิกแพลงสัก ตัวหนึ่งอย่างนี้นะครับ
อ๋อเอานะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่ตามอาจารย์โจมอยู่นะครับเดี๋ยวงวดนี้ปล่อยต่องวดเลยนะครับวันที่เราถ่ายทำคือวันที่
ไม่หลายครับผม ก็ต่องวดวันที่16
ครับของวันที่16พฤศจิกาแต่วันที่ถ่ายทำคือวันที่2 นะครับ2พฤศจิกาเนาะ
ครับ ไม่ต้องฝัน
ครับไม่ต้องฝันเป็นสูตรคำนวณของอาจารย์เองแล้วก็ใกล้วันที่16นะครับเดี๋ยวแอดมินจะตามอีกสำหรับท่านใดที่ตามอยู่ให้พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับอาจารย์โจมหางเดียวเส้นเดียวเท่านั้นนะครับชอบตัวไหนนะ
86
586อย่าลืมเข้าไปติดตามอาจารย์โจมผ่านทางช่อง YouTube นะครับพังดีหวา
ดีว่า
แล้วก็ทาง TikTok
มาเพจ
ทางเพจ
ครับ
อะไรเพจพัง
คนเหงาเดียวดาย
เอาสื่อก็สื่อแปลกๆแต่คนเหงาเดียวดาย นะครับท่านผู้ชมนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามนั่นนะครับผมนะครับพังดีหวาจาโจพาไปดูพังดีหวาหน่อยครับเผื่อ FC อยากจะสนับสนุนในการที่จะช่วยนะครับค่าอาหารนะครับเพราะว่าหลายท่านนะครับก็เป็น FC ของช้างแต่ละเชือกอยู่นะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
วันนี้นะครับเรามีโอกาสนะครับได้พาอาจารย์โจมนะครับเป็นควานช้างนะครับที่เลี้ยงช้างต้องขออภัยด้วยนะครับเสียงลมค่อนข้างที่เยอะวันนี้เรามางานสนามไม่ได้เตรียมไมค์มาด้วยนะครับ พังดีหวานี่อายุประมาณกี่ปีแล้วครับอาจารย์โจม
37 ปี
37 ปี
ครับ
โอ้จุย
เอ้า เย็บว่า
นะครับคุณยายพังดีหวาส่วนมากนี้จะได้บอกพี่น้อง FC ในการบอก เติมคะแนนในการที่จะป้อนผลไม้ไหมในช่วงไหนเวลาไหนมีไหม
ช่วง 8 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาครับผม
โอ้ถึงแสดงว่า5 ทุ่มเนาะ
ก็เปิดไลฟ์ขายผลไม้เพื่อที่จะนำคะแนนไปซื้อหญ้าซื้อต้นสับปะรดให้กับน้องช้างได้กินครับผม
ก็ โอ้นะครับ
เพราะช่วงนี้ยังวิกฤตน้ำท่วมเพิ่งลด
ครับ
หญ้าที่ปลูกแปลงหญ้าก็น้ำท่วมไปหมดเลยครับช่วงนี้ ก็ลำบากสาหัสเหมือนกันครับผม
ก็ หาอาหารค่อนข้างยากเนาะ
หาอาหารให้น้องช้างเขากินก็ค่อนข้างยากเหมือนกันครับปีนี้น้ำมันเยอะ ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผม กดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งช่องพังดีวาด้วยนะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับก็เราเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมให้รับชมกันนะครับหน้าจอที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปกดติดตามพังดีหวานะครับอยู่ที่หน้าจอที่เราเห็นอยู่หน้าจอเด้อท่านผู้ชมนะครับสำหรับอาจารย์โจมท่านให้มางวดนี้นะครับผมนะครับ3ตัว1หางแล้วก็2ตัว1หางแล้วก็ใกล้วันอีกนะครับอาจารย์ท่านบอกว่าเดี๋ยวมีดีๆของดีจัดหนักจัดเต็มพิมพ์รอไว้เลยครับผมสำหรับท่านใดที่ตามทางเพจทางช่องคนกับช้างย้ำว่าเป็นแนวทางและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับพี่น้องเป็นโฆษณาแป๊บนึงครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง